สนับสนุนโดยยาหม่องน้ำตราถ้วยทอง
กลับมาในช่วงนี้นะคะ ทางกรมพัฒนาที่ดินค่ะ ก็เดินหน้าพัฒนาทรัพยากรดินอย่างยั่งยืนนะคะ โดยการฟื้นฟูปรับปรุงดิน แล้วก็รวมไปถึงในการอนุรักษ์ดินและก็น้ำค่ะ เพื่อให้เกษตรกรนั้นสามารถทำการเกษตรได้อย่างเหมาะสม มีรายได้เพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ติดตามได้ในช่วงนี้ค่ะ
ค่ะ
พื้นที่ทำการเกษตร 150 ล้านไร่ เป็นเขตชลประทานน้อยกว่า30%พื้นที่ส่วนมากอยู่ในเขตเกษตรน้ำฝน บางช่วงเวลาเกิดวิกฤตขาดแคลนน้ำ พืชผลเสียหาย เกษตรกรหมดกำลังใจทำมาหากิน จำเป็นต้องทิ้งนาไปใช้แรงงานเพื่อแลกกับเงินค่าจ้างสำหรับดำรงชีวิตและส่งเสียลูกหลานเรียนหนังสือ
เมื่อก่อนนะคะ ที่ยังบ่มีบ่อนะคะเฮาสิบ่มีรายได้นะคะเมื่อก่อนเฮาเป็นนาทั้งหมดเลย15ไร่นะคะ2งาน37ตารางวาเฮาสิบ่มีรายได้ เข้ามา ในครอบครัวเลยนะคะ ก็จะมีรายได้หลักๆก็คือเป็นข้าวนะคะจะเป็นรายได้รายปี
ฝนทิ้งช่วงไป ติดต่อกันนะครับก็เฮ็ดให้เราลำบากบ่ว่าสิเป็นการปลูกผักปลูกพืชต่างๆนะครับก็แห้งตายนะครับอาหารสิให้ ใช้น้ำในการเลี้ยงงัวเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่นะครับ ก็ลำบากครับ
ในปี 2548 กรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้รับมอบหมายจากคณะรัฐมนตรี ให้ดำเนินการขุดสระน้ำในไร่นา เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของเกษตรกร โดยสนับสนุนพื้นที่ทำการเกษตรนอกเขตชลประทาน บ่อจิ๋วขนาด 1,260 ลูกบาศก์เมตร ขุดในพื้นที่เกษตรกรรายแปลง เป้าหมายเพื่อกักเก็บน้ำสำหรับใช้ในฤดูแล้ง หรือฝนทิ้งช่วง เกษตรกรใช้ที่ดินปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ประมงได้ตลอดทั้งปี 15 ปี กรมพัฒนาที่ดินขุดสระน้ำในไร่นาเกษตรกรกว่า 500,000 ราย กระจายทุกภูมิภาค เพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำได้ไม่น้อยกว่า 500,000 ลูกบาศก์เมตร แหล่งน้ำเล็กๆในพื้นที่การเกษตรของตนเอง สร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรในการลงทุนเพาะปลูกพืช หมอดินอาสา ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของกรมพัฒนาที่ดิน ประชาสัมพันธ์ และแนะนำให้เกษตรกรร่วมโครงการสระน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน และเมื่อมีน้ำแล้วฟื้นฟูพื้นที่ ปรุงดิน วางแผนการผลิต ตามหลักการความสอดคล้องผสมผสานของดิน น้ำ พืช แรงงาน และรายได้ เกษตรกรพึ่งตนเองได้ นายพิชพงศ์วิลาวันหมอดินอาสาประจำหมู่บ้านผักน้ำคำจังหวัดขอนแก่นร่วมโครงการแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทานในปี 2562 เดิมเป็นพื้นที่นาเคยทำนาปีละ1ครั้งได้ใช้น้ำจากสระจิ๋วเพาะกล้าข้าวทดน้ำเข้านาบริเวณขอบสระปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้เช่นมะนาวชะอมผักหวานฝรั่งและเลี้ยงปลาในสระเพื่อเป็นอาหารและจำหน่ายครอบครัวในพิชพงศ์วิลาวันมีข้าวพอสำหรับการบริโภคในครัวเรือนที่เกิดจากหยาดเหงื่อของตัวเองลดรายจ่ายและมีรายได้จากการขายผักผลไม้ในสวนทุกวัน
ได้มอบนโยบายในเรื่องของนะครับการสร้างแหล่งน้ำ ในพื้นที่ไร่นาของพี่น้องเกษตรกรที่เราเรียกภาษาทั่วไปว่าเป็นบ่อขนาดจิ๋ว นะครับ ให้มันเข้ากับสภาพภูมิอากาศณเวลานี้ ดังนั้นจะต้องมีนะครับแนวทางมีวิธีการที่จะนะครับปรับปรุงในเรื่องของบ่อขนาดจิ๋วที่เราขุดมาณเวลานี้ก็มีเกือบประมาณ 500,000 กว่าบ่อทั่วประเทศไทย นะครับบางบ่อเราจะต้องมีการปรับปรุงทำลักษณะของสะดือก้นบ่อนะครับเพื่อที่จะให้บ่อมีน้ำตลอดเวลาและหล่อเลี้ยงในการภาคการเกษตรอุปโภคบริโภคให้กับพี่น้องเกษตรกรนี่ถือว่านโยบายสำคัญ
พอมีโครงการดีๆจากกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เฮาก็เลยเปลี่ยนวิถี เพิ่มขึ้นมาก็คือว่าเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะคะตั้งแต่เฮามีบ่อนะคะขึ้นมาปุ๊บนะคะเฮาก็มีปลากินนะคะมีรายได้จากการขายปลามีรายได้จากการปลูกพืชผักนะคะสมุนไพรนะคะ ในพื้นที่ของเฮานะคะ1ไร่นี่เฮาก็สิมีพืชสมุนไพรนะคะที่เป็นรายได้หลักๆของเฮาตอนนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีผลไม้นะคะแล้วก็มีไม้ เศรษฐกิจนำค่ะที่เฮาปลูกค่ะจากเมื่อก่อนนะคะที่เฮาเฮ็ด งานโรงงานนะคะ ก็คือว่า เฮาก็สิบ่ได้สัมผัสกับธรรมชาตินะคะพอเฮาได้กลับมาอยู่บ้านนะคะเฮาก็เริ่มต้นด้วยการ เฮ็ดเกษตรอินทรีย์นะคะแล้วก็เฮ็ดให้เฮามีความสุข นะคะก็คือว่าง่ายๆก็คือธรรมชาติบำบัดนะคะช่วยบำบัดทุกอย่างเลยค่ะ
ตั้งแต่ผมได้ โครงการของพัฒนาที่ดินนะครับในการมาขุดบ่อให้นะครับรู้สึกว่า งานการผมก็ได้เฮ็ดต่อเนื่องทั้งปีตลอดจนไม้ผลนะครับความหลากหลายของไม้ผลนะครับก็เจริญเติบโตด้วยบ่อจิ๋วนะครับเพราะว่าบ่อจิ๋วนี่คือ แหล่ง กักเก็บน้ำนะครับเพื่อที่ได้ ลดต้นไม้ให้เกิดความชุ่มเขียวแล้วก็มีผลผลิตให้ชีวิตของเกษตรกรดีขึ้นนะครับ
ส่วนในช่วงหน้านะคะยังคงมีเรื่องราวที่น่าสนใจรอคุณผู้ชมอยู่ค่ะแต่ว่าตอนนี้เราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ
ค่ะ